วันนี้นะคะเพชรพามางานวันนักประดิษฐ์ 2568 ที่ไบเทคบางนาค่ะ งานแสดงสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้นะคะ วันที่ 2 ของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันนักประดิษฐ์ค่ะ ในฮอลล์นี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีบูธโชว์นวัตกรรมมากมาย ทั้งหน่วยงานสถาบันต่างๆ ที่เขาได้คิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะตามไปดูค่ะว่ามีอินโนเวชันใหม่ๆ อะไรที่น่าสนใจบ้าง
ทุกคนถึงแล้ว งานวันนักประดิษฐ์ 2568 นะคะ จัดที่ไบเทคบางนาค่ะ ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะว่ามีอะไรบ้าง ได้ข่าวว่ามีเกี่ยวกับนวัตกรรมคนพิการด้วยครับ
ด้านในนะคะ คนเยอะมากบูธก็เยอะคนก็เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นน้องๆ นักเรียนนักศึกษาค่ะเพชรมาบูธนี้นะ เป็นบ้านน็อกดาวน์ลอยน้ำค่ะ น้องเขาก็จะให้เราใส่แว่นเพื่อที่จะเข้าไปชมในบ้านแต่ว่าไปนะ เหมือนเพชรอะกำลังจะท่ออวกาศแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็ไปทางด้านขวา
ค่อยๆขยับนะครับ
ครับผม ไม่ขยับมันติดผนัง
ใส่แว่นนี้เข้าไปนะคะ ก็จะเห็นภาพภายในบ้านเป็น3มิติค่ะ น่าสนใจมาก ลองแวะเข้ามาเล่นกับน้องๆเขาได้ที่บูธนี้นะคะ อีกหนึ่งบูธที่เพชรชอบไอเดียการคิดค้นสิ่งนี้มากนะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบเล่นเกมพร้อมๆกันต้องสิ่งประดิษฐ์นี้เลย
ทำเกมขึ้นมาเพื่อช่วยในการทำกายภาพครับของกล้ามคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
ตัวเกมนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดแรกค่ะ ก็คือเก็บสกอร์เฉยๆ ไม่ให้ผู้ป่วยเครียดเกินไป แล้วก็มันจะมีอีกโหมดหนึ่งค่ะ
โดยปกติแล้วครับเวลาเราทำกายภาพทั่วไปใช่ไหมครับคือเราจะอาจจะแบบรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกแบบไม่อยากทำครับ
ค่ะ
อันนี้โปรเจกต์ของพวกเราก็คือจะทำเกมขึ้นมาเพื่อช่วยในการทำกายภาพครับ
เป็นเครื่องออกกำลังกายที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจในการเล่นเกม อันนี้ไอเดียล้ำมาก เล่นเกมยังไงให้แข็งแรงไปด้วย อันนี้ก็ชื่นชมมากค่ะ ผลงานของน้องๆ จากเทคโนโลยีธนบุรีบางมดค่ะ บูธนี้เพชรแนะนำเลยนะ ส่วนใครที่กล้ามเนื้อมืออ่อนแรงนะคะ ตรงมาที่บูธนี้เลย เขามีนวัตกรรมที่ฟื้นฟูสมรรถภาพกล้ามเนื้อของมือค่ะ มือที่ไม่มีแรงนะคะ หรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็สามารถสวมถุงมือนี้นะ แล้วเขาก็จะมีระบบช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อของมือที่อ่อนแรง ด้วยเจ้าเครื่องสีส้มนี้ค่ะ เป็นเครื่องมือกายภาพบำบัดที่น่าสนใจมากอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นบูธของน้องๆจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะเพื่อนๆ ลองแวะมาดูกันได้ในงานนี้ค่ะ เขาจะมีถึงวันที่ 6 กุมภานี้เท่านั้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีโซนนานาชาติด้วย มีครีมฟื้นฟูแผลกดทับ อันนี้เพชรเจอที่บูธของน้องๆจากเกาหลี มีน้องมาแนะนำ product ด้วยนะ อุ้ยโซนนี้นะ เป็นต่างชาติทั้งหมดเลยค่ะ นี่น้องคนนี้นะคะ น่าจะเป็นนักศึกษาจากประเทศอินเดียค่ะ โปแลนด์ก็มีนะคะ มาจากยุโรปด้วยนะทุกคน งานนี้ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายพอสมควรเลยค่ะ เดินไม่ทั่วค่ะ คิดว่าน่าจะยังมีอีกหลายบูธที่น่าสนใจเยอะเลย งานถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ รีบๆมาค่ะที่ไบเทคบางนา